สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว พระพุทธเจ้าทรงสอนใฝ่หาความรวย หลีกหนีความจน คลิปนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของความรวยความจนในพระพุทธศาสนากันค่ะ หนึ่งในความยากลำบากที่น่ากลัวที่สุดในการดำเนินชีวิตของคน ในระหว่างที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดก็คือ ความยากจนค่ะ เพราะว่าความยากจนเป็นสิ่งที่บีบคั้น ให้เกิดปัญหาอีกหลายอย่างขึ้นในโลก ความยากจนเป็นความลำบากทั้งกายและใจอย่างแสนสาหัส ที่เกิดจากการไม่มีทรัพย์ บางคนถูกความยากจนบีบคั้นอย่างหนัก เพื่อให้ได้ทรัพย์มาใช้เลี้ยงชีวิตของตนและคนในครอบครัว ให้ผ่านไปในแต่ละมื้อ แม้ต้องยอมตนเป็นคนรับใช้คนอื่น ก็ยินยอม คนจนต้องใช้หยาดเหงื่อแรงกาย และน้ำตาจากความเจ็บช้ำน้ำใจ เพื่อแลกกับปัจจัยสี่มาเลี้ยงชีวิต บางคนยอมเสี่ยงชีวิตทำงานหนักทั้งที่ยังป่วย บางคนยอมขายอวัยวะ เพื่อแลกกับเงินมาซื้อข้าวกิน ชีวิตคนจนจึงเป็นชีวิตที่ต้องทนกับความร้อนและความหนาวของสภาพดินฟ้าอากาศให้ได้ ทนความยากลำบากให้ได้ ถ้าทนไม่ได้ บางคนถึงกับต้องอดตาย นี่คือสภาพของคนจนที่ไม่มีวันบรรยายได้หมดสิ้น พอๆกับเสียงร่ำไห้ของคนยากจน ที่ไม่เคยเว้นวรรคแม้แต่นาทีเดียวในโลกใบนี้ ด้วยเหตุนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงไม่ทรงปรารถนาให้ใครเกิดมาเป็นคนยากจน พระองค์ทรงต้องการให้มนุษย์รื้อฝังความจนออกไปจากชีวิตให้หมดสิ้น และทรงชี้โทษของความจนไว้ต่างๆนานารวมทั้งทรงพัฒนาถึงคุณของการแก้ปัญหาความจนอย่างถูกหลักวิชาไว้อย่างมากมาย ซึ่งหากกล่าวโดยย่อก็มีถึงสามประการดังนี้คือ ข้อแรก พระพุทธองค์ทรงตำหนิความยากจนไว้ในอินสูตร ในเรื่องการสร้างตัวสร้างฐานะของชาวพุทธนั้น พระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามชาวพุทธรวย ในทางตรงข้าม พระองค์ทรงห้ามชาวพุทธยอมแพ้ต่อความยากจน โดยถึงกับทรงแจกแจงความทุกข์ของคนจนอย่างหมดเปลือก เพื่อให้ชาวพุทธเห็นโทษภัยของความยากจน ใครอยู่ในวัยที่กำลังสร้างตัวสร้างฐานะจะได้ไม่เกียจคร้าน ส่วนผู้ที่ตั้งหลักฐานได้แล้ว จะได้ไม่ประมาทในการสร้างบุญ ดังปรากฏอยู่ในอินสูตร ซึ่งพระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงความจนไว้ว่า ความเป็นคนจนเป็นทุกข์ของบุคคลผู้บริโภคกามในโลก และทรงอธิบายไว้ดังนี้ ความจนเป็นทุกข์ของคนในโลกที่ยังครองเรือนอยู่ คนจนเข็นใจยากไร้ยอมกู้หนี้ แม้การกู้หนี้ก็เป็นทุกข์ในโลก ครั้นกู้หนี้แล้วก็ย่อมต้องใช้ดอกเบี้ย แม้การต้องใช้ดอกเบี้ยก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนเข็นใจยากไร้ ครั้นใช้ดอกเบี้ยแล้ว ไม่ให้ดอกเบี้ยตามกำหนดเวลา พวกเจ้าหนี้ย่อมตามทวงเขา แม้การถูกตามทวงหนี้ก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนเข็นใจยากไร้ เมื่อถูกเจ้าหนี้ทวงแล้วยังไม่มีให้ พวกเจ้าหนี้ก็เลยติดตาม แม้การถูกติดตามก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนเข็นใจยากไร้ ถูกเจ้าหนี้ติดตามทัน ยังไม่ทันจะให้ พวกเจ้าหน้าที่ก็จับเขามาจองจำซะแล้ว แม้การถูกจองจำก็เป็นทุกข์ในโลก การที่พระองค์ทรงกล่าวเช่นนี้ เพราะต้องการเตือนสติให้ชาวพุทธทั้งหลาย ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตคือ ให้กลัวความยากจน ให้ตั้งใจกำจัดความยากจนอย่างถูกวิธี และให้ป้องกันความยากจนข้ามภพข้ามชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อชาวพุทธมีสติระลึกนึกถึงอันตรายของความยากจนอย่างนี้แล้ว จะได้ไม่ประมาท เอาแต่ขยันหาทรัพย์อย่างเดียว แต่ต้องสร้างตัวสร้างฐานะ จนกระทั่งรวยทรัพย์ และขยันทำบุญ จนกระทั่งบรรลุธรรม ใครก็ตามที่ดำเนินตามหลักวิชานี้ ย่อมได้หลักประกันว่า นับแต่นี้ไป ตราบใดยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดในวัฏสงสาร แม้ยังไม่อาจกำจัดกิเลส จนกระทั่งบรรลุธรรมเข้าพระนิพพาน แต่ก็จะไม่ตกระกำลำบาก ไม่ต้องพบกับความยากจนอีกต่อไปอย่างแน่นอน มาถึงข้อที่สองค่ะ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ความยากจนบีบคั้นให้มนุษย์ทำความชั่วได้ง่าย ชีวิตอยู่ได้ด้วยการใช้ปัจจัยสี่หล่อเลี้ยง แต่เพราะความยากจนจึงทำให้มีชีวิตลำเค็ญ เกิดความขัดสนในการแสวงหาปัจจัยสี่ ความหิวและความกลัวตาย จึงบีบคั้นให้จิตใจตกอยู่ในอำนาจความชั่วได้ง่าย เป็นเหตุให้แสวงหาทรัพย์โดยไม่คำนึงถึงความผิดชอบชั่วดี แม้ต้องปล้น จี้ ฆ่า ลักขโมย ขายตัว ต้มตุ๋น หลอกลวง ค้าของผิดกฎหมาย ค้ายาเสพติดหรืออื่นๆ เพื่อให้ได้ทรัพย์มา ก็ทำได้โดยไม่รู้สึกละอาย ผลสุดท้ายกลายเป็นคนมีนิสัยใจบาปหยาบช้า เพราะทนการบีบคั้นจากความยากจนไม่ไหว โดยสรุปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่า คนจนจะพ้นจากความยากจนได้ ต้องอดทนต่อความยากจนในปัจจุบัน และต้องเอาชนะความตระหนี่ ด้วยการหมั่นสั่งสมบุญกุศลไว้ล่วงหน้า อย่าได้ขาดแม้แต่วันเดียว ดังคำสอนของพระองค์ที่ปรากฏอยู่ในพิลาโกสิยชาดกว่า คนตระหนี่กลัวจนจึงให้ทานไม่ได้ ความตระหนี่นั้นจึงเป็นภัยสำหรับคนที่ไม่ให้ ดังนั้นพึงกำจัดความตระหนี่ถี่เหนียวครอบงำมลทินใจซะ แล้วให้ทานกันเถิด เพราะว่าในภพชาติหน้า บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะพ้นกับความจนได้นั้น จะต้องพึงระลึกอยู่เสมอว่า คนยากจน คือคนขาดแคลนทรัพย์ เพราะความตระหนี่หวงแหนทรัพย์ มีความประมาท ไม่ทำบุญไว้ในอดีต จึงทำให้ต้องมาเกิดเป็นคนยากจนในปัจจุบัน ต่อมาคือคนยากจนคือ คนที่มีทรัพย์ แต่ต้องไปเกิดเป็นคนยากจน เพราะความตระหนี่หวงแหนทรัพย์ มีความประมาท ไม่ทำบุญไว้ในปัจจุบัน จึงต้องไปเกิดเป็นคนยากจนในอนาคต และสุดท้ายคือ คนจนยากคือ คนที่ยากจะพบกับความยากจน เพราะไม่มีความตระหนี่หวงแหนทรัพย์ ไม่ประมาท หมั่นสั่งสมบุญล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ปัจจุบัน ย่อมจะได้ไปเกิดเป็นมหาเศรษฐีในอนาคต และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ข้อที่สามนะคะ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ความรวยเป็นคุณูปการให้สร้างบุญได้ง่าย ความรวยนั้นหมายถึงการมีทรัพย์ ความรวยแบ่งเป็นสองประเภทคือ ข้อแรก ความรวยทางโลก เรียกว่า โลกียทรัพย์ คือ การมีทรัพย์สินเงินทอง สมบัติพัสถานมากมาย และมีความสามารถใช้จ่ายทรัพย์นั้นได้อย่างมีความสุข และข้อที่สองคือ ความรวยทางธรรม เรียกว่าอริยทรัพย์ มีเจ็ดประการได้แก่ ศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ สุตะ จาคะ และปัญญา ความรวยจึงไม่ใช่สิ่งเลวร้ายแต่อย่างใด แต่เป็นความสุข ความปลื้มใจ เป็นลาภอันประเสริฐ ผู้ที่ปรารถนาความรวยสมควรที่จะวางเป้าหมายไว้ ที่การแสวงหาทั้งโลกียทรัพย์ และอริยทรัพย์มาไว้เป็นของตน ในทางพุทธศาสนาสอนไว้ว่า ความรวยหรือทรัพย์ที่ตัวเองมีนั้น มีไว้เพื่อประโยชน์แก่บุคคลต่างๆ คือ ข้อแรก เพื่อเลี้ยงตนให้เป็นสุข ข้อที่สอง เพื่อเลี้ยงบิดามารดาให้เป็นสุข ข้อที่สาม เพื่อเลี้ยงบุตรภรรยาคนใช้และบริวารให้เป็นสุข ข้อที่สี่ เพื่อเลี้ยงมิตรและอมาตย์ให้เป็นสุข และข้อที่ห้า เพื่อบำเพ็ญทักษิณาทานในสมณพราหมณ์ ซึ่งหมายความว่าเรายิ่งมีทรัพย์มากเท่าไหร่ เรายิ่งสามารถใช้ทรัพย์ทำประโยชน์ทั้งห้าประการนี้ได้มากเท่านั้น ผลที่ได้จากการใช้ทรัพย์เช่นนี้ ย่อมทำให้เราได้ผลบุญมากตามไปด้วย กล่าวโดยสรุปแล้ว พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คนจน แต่สอนให้คนรู้จักตั้งตน ตั้งฐานะให้รวยอย่างสุจริต อันเป็นการทำประโยชน์ในชาตินี้ให้สมบูรณ์ และเมื่อรวยแล้วก็ควรรวยอย่างมีเป้าหมายคือ นำทรัพย์ไปสร้างบุญต่อ เพื่อสร้างประโยชน์ในภพหน้าให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อันจะเป็นโอกาสให้เราได้เดินไปสู่เป้าหมาย คือการบรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดคำสอนจากพระพุทธเจ้า ให้ใฝ่หาความรวย และหลีกหนีความจนนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ